ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี้กับรายการ A.B.M TV อยู่ผมมังกรเช่นเคย วันนี้เราอยู่เกม Dragonball dokkan battle นะฮะ กับตู้นี้เลย จริงๆก็เปิดไปเยอะเลยนะ ยังไม่ได้ตัวดีๆเลยนะ ขอตัวดีๆสักหน่อยแล้วกัน โอ้ลืมปิด dark น่าจะเกลือ เคยเปิดทีเดียว7ใบแล้วไม่รุ่งอ่ะ เปิดทีละใบมันรุ่งกว่า อือหือ ปรับโหมด dark ก่อน เอา dark ออก เอา dark ออก โอเค เอา dark ออกเรียบร้อย ของฟรีก็เสียวได้ นี่ บินมาแล้วครับ ทิโกโร่กับยำฉาน่าจะเกลือเป็น SR ถ้าเป็นอย่างนี้คือไม่มีความหวังนะฮะ หรือความหวังอาจจะลิบหลี่ เห็นไหม SR อาจจะออกก็ได้นะทีละใบอย่างเงี้ยคิดแง่ดีไว้ก่อน เฮ้ย จอมันบูเจ้าสึว่ะ โอกาสออก 50% มาดูกัน 1 2 3ไหม ไม่ 3 SR 3โล ยากยากยาก โอกาสออก 50% คือบางทีมันก็ออกนั่นแหละ แต่บางทีมันก็ไม่ออก ก็เลยว่าโอกาสออก 50% ก็ยังไม่ออกอยู่ดี เฮ้ย เบสต้าออกมาได้18 โอกาสโปตาร่า 50% โอเค โปตาร่า เห็นไหม ทีละใบมีโอกาสออกคุณ เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง ประเด็นคือมันตัวอะไร โกคุ บาด็อก โอ้ บาด็อกเขียว โดคังด้วย ตัวไหนวะ ไม่ ยังไม่มี ไม่มี ไม่มี ร่างนี้ ร่างนี้ โอเค ร่างนี้ โกคูแฟมิลี่ ผู้นำสุดเดือด ไม่น่าออก น่าจะออกแค่ SR ไม่ซุปเปอร์ไซย่าด้วยเห็นไหมล่ะ ว่ะ เห็นว่าเรา สุดยอดไปเลย มาตู้อื่นมั่ง มาครับผม มาเลย โบรี่ สุดยอด อ่ะจริงดิ ถ้าจะไม่ผิดตู้นี้มันการันตีป่ะ มี7ใบ การันตีได้7ตัว มีแล้วนี่ อ๋อ ยังไม่มีร่างนี้ไม่มี โอเค ร่างธรรมดาไม่มี มีแต่ร่าง LR โอเค ใบที่2ครับ ถ้าจะไม่ผิดเป็นตู้มูฟวี่ป่ะ ชิคาบะชิคาบะ 1 2สุดยอดไปเลย โบลี่ฟ้าครับ ถามว่าอะไรดีสุดในนี้เหรอ ไม่มีอะไรดี มันตกเมตาไปหมดแล้ว โบลี่ได้ไหม เออ เอาโบลี่เพิ่ม ได้เป็นทรังส์ เทนจินฮังกับยำชา เอ้ยไม่ใช่ กระทรัง 1 2 หมดละ เอ้ย 3ว่ะ น่าจะออกตัวดีอยู่ไหม เป็นฟรีเซอร์ม่วง โกลเด้นฟรีเซอร์ม่วง ร่างนี้มีไหม ไม่มี โอเค แสดงเป็นม่วงอีกเวอร์ชันหนึ่ง โอเค โอเค เบจิต้า ออกมาเป็น ขยันออกเนอะ 2รอบสุดท้าย เฮ้ย ซาตาน นั่นนายเหรอ น่าจะตัวดีอยู่ แต่คือตัวอะไรอ่ะ พุ่งยาวซะด้วย มีแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ย โกคู LR ว่ะ เราจำได้ว่าเรามีนายแล้วตัวหนึ่ง ไม่ใช่ ตัวหนึ่ง ทีนี้ก็กลายเป็น2ตัวแล้ว มาครับ อันถัดไป มาเงียบๆเนาะ บินเดี่ยวด้วย ต้องกระจกแตกแล้วล่ะ แตกไหม ส่วนมากบินเดี่ยวก็จะแตก โกเทนว่ะ ขาดเบจิต้า มาทุกตัวยกเว้นเบจิต้า โอเคมา เปิดได้6โล เพราะก่อนหน้านี้เปิดไปแล้วรอบหนึ่ง ยาวไป ยาวไป อันนี้ของฟิล์มเลยนะ ผ่านจากด่านโบลี่ เกลือ เกลือหนึ่ง มาดูซิแม่งจะแฮตทริกไหม แต่ส่วนมากแฮตทริก มาดูซิว่าจะแฮตทริกไหม แต่ส่วนมากแฮตทริกบอกเลย น่าจะแฮตทริก โชว์เขาหน่อย แฮตทริก ใช่ไหม แฮตทริกไหม อย่าไปหย่อง น่าจะแฮตทริก แฮตทริกก็ได้ นั่นแหละ ถ้าจะออกขนาดนี้แฮตทริกก็ได้ ฟูเลยไหม เอาฟูไปเลย โฟเฮา โฟเฮา มันต้อง4แล้ว เกลือจบ เกลือยับ สุดยอดไปเลย เฮ้ย สรุปมาเปิดเกลือเค็มๆ ของฟรีที่เค็มไตมีอยู่จริง rate drop มันเท่าไหร่ เฮ้ย รอบนี้มีโอกาสออก1ตัว มันคือตัวออกมาทำไมเนี่ย โบแจ็ค 2ตัว กากทั้งคู่ สงสัย rate drop เท่าไหร่ ขอดูหน่อย 10% ทำไมมันห่วยจังวะ ออก1ตัว สามสหายมาอย่างนี้ออกหนึ่งตัว แน่นอน แต่มันตัวอะไรเนี่ยมันจะมาตัวที่อะไร ทั้ง เองสองทีเองอัพทางหนึ่งแล้วนะทั้ง โอเคหมด รอตู้หน้า หมด ความหวังนั่งน้ำตารินอันนี้เอาไว้รอเปิดตู้ใหญ่ส่วนอะไรกระดองไว้ก่อน เฮ้ยน่าเศร้าใจน่าเศร้าใจ ซื้อไป ย่อย อยู่ไหนนี่ย่อยเอามาย่อย ย่อยต่อไปย่อยต่อไป ย่อยต่อไป ย่อยเข้าไปอ้าวย่อยเข้าไป ได้อยู่ 2,000 กว่า โอเคได้12 ล้านตังจะหมดตูแล้วจ้า แล้วก็ มันมีด่านมา2ด่านใหม่ คือด่านไหนวะ ด่านนี้ กับ อีเวนต์ประจำวันมันหายไปไหน ด่านนี้มามี2ด่านใช่ mission ทำยังไงก็ได้ให้ผ่าน ตัวตันเหรอ แย่จังตัวเต็มน่ะ ใช้นี้แล้วกันอย่างน้อยก็ ทำเนาได้2ตัว ย่อยไป อัพเวล Awaken กดทางนี้กับทางนี้ สองทางนี้สำคัญสุด แล้วก็เข้าบาบะช็อป ใช่ใช่เซนี สิ่งที่ต้องตุนอันถัดไปคือเหรียญปู่ อันนี้มี70กว่าแล้วไม่ต้อง นี่มีเพชรดองอีกเพียบ เฮ้ย ของดีนี่เลย มีอยู่2เม็ด ติ้ง ได้เพิ่มอีก50ช่อง บอกเลยว่าที่เหลือๆ นี่ได้เพิ่ม50ช่องเหลือๆ ของจริงนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยไปเล่นต่อ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ใช่อย่าลืมกดแชร์ ชอบมากเลยกด Subscribe ผมด้วยนะต้าแบ็กอัพ สามารถเปลี่ยนภาษาได้ เนี่ย wallpaper setting อันนี้เป็น wallpaper ใหม่ แล้วก็จะมี wallpaper หนึ่งก็คือ อันนี้เป็น wallpaper เกม เดี๋ยวจะทำลงไวๆนี่แหละ เป็นเกมใหม่ ฉายาก็ยังไม่ได้ทำเลย มันต้องเอาไปเล่นให้ชนะ50ด่าน เด้งรัวๆเลย ถ้าถามผมเหรอ เอาตัวไหนตั้งต้นตอนนี้เหรอ คงจะเป็น โบลี่ defense น้อยกว่าหน่อยนึง แต่ stat ทุกอย่างเหนือกว่าเห็นเพราะมันปลดทางเยอะมาก นี่เห็นไหมเวล12แล้ว โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ใช่อย่าลืมกดแชร์ชอบมากกด Subscribe ผมด้วยสำหรับ EP 32 นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ